สวัสดีจ้ะทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ มาจ้ะ มาดูผักกวางตุ้งฝรั่งว่า เขาบานหรือยังดอก ไปดูตามไปดูกันจ้ะ ปั่นจักรยานมาไกลเหมือนกัน นี่จ้ะดงผักกวางตุ้งฝรั่งของเรา ดูเปล่าว่าจะมีหรือเปล่า ตามเข้าไปดูกันจ้ะ ใส่ถุงมือ ดันเปิดโทรศัพท์ เปิดกล้องไม่ได้ เนี่ยจ้ะ ตามมาดู นี่ก็ ดงตำแยฝรั่งจ้ะ โห คนเข้าป่าไปไปด้วยกันไม่มีเวลามาเก็บจ้ะทำงานจ้ะ ทำงานทุกวันเลย เดี๋ยวมาดู นี่ก็เลิกงานแล้วก็มาดู ผักกวางตุ้งของเราว่าเป็นไงมั่ง โอ้โห สงสัยจะได้เล็มยอดเอา เล็มเอาก็ยังดีจ้ะ นี่จ้ะ หืม เล็มเอา เล็มเอา ไวไปขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ จะมีเห็ดให้กินไหมนะ กอนี้ไม่มีดอก โอ้ ต้นสองต้น โอ้เอาผักลิ้นปี่ไปด้วยจ้ะ นี่จะผักลิ้นปี่ กินอร่อยอยู่จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะชีวิตในต่างแดน หาผักหาหญ้ากินจ้ะ ทดแทนผักบ้านเราได้ ไม่จำเป็นต้องไป ซื้อที่ห้างเสมอไปจ้ะ ความอร่อยก็ เหมือนผักกวางตุ้งบ้านเราอยู่จ้ะ โอ้ นี่บานละ ที่เหลือเดี๋ยวคนเข้าป่าไปด้วยกันมาเล็มเอาจ้ะ ไม่ถ่ายให้ดู เพราะว่า มันน้อยจ้ะ เดี๋ยวไปดูเห็ดเห็ดของเรากัน นี่จ้ะต้นหนึ่ง มีเปล่า เขามาไถอะ ไถเอาดง ผักกวางตุ้งฝรั่งคนเข้าป่าไปด้วยจ้ะ นี่ พอกินอยู่จ้ะ ตามมาดูมาดูเห็ด โอ้ ตำลึงฝรั่งก็มี เก็บจ้ะ ยอดงามๆเลย ผัดจิ้มน้ำพริก เอา ไหนอะนี่จ้ะ งาม ไปดูตรงนี้โอ้โห ดูยอดนี้ ดู อืม เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โหโดนหนำ บ่มแบนอีกแล้ว เซ็งเลยอะ เข้ามาจะคุ้มไหมเนี่ย ยอดเขาก็ให้สลอนอยู่ โอ้ย ไปไม่ได้ ยอดนี้ ยอดนี้ยิ่งงาม มีอีกไหมเอ่ย ไม่มี ไปต่อ เดี๋ยวเก็บตำแยฝรั่งไปสักสี่ห้ายอดนะจ๊ะ อุบอวบตรงนี้เอาไปผัด จิ้มน้ำพริกกิน นี่ งามๆเลยจ้ะ มัน ตำแยฝรั่งนี่มันมีประโยชน์นะจ๊ะ คือว่า มันไป ความดัน ไปลดความดันจ้ะ ดงเห็ดของเราเห็นสองสามดอกแล้วจ้ะ เนี่ยจ้ะ ดงตำแยทั้งนั้นเลยเนี่ย แต่จะมีเห็ดไหม เพราะมันเป็นดงเห็ดเหมือนกัน ไหนเห็ดตรงไหน ใช่เห็ดไหมอะ ไม่มีจ้ะ เห็ด แปลกมาก โอ้ มาเห็นดอกไม้สวยๆ สวยจ้ะ งาม ดอกสวย แต่ไม่เอาไปปลูกที่บ้านหรอกจ้ะ แค่นี้พอละ